สวัสดีครับพี่น้องครับโอ้ยทักทายยายยามกัน ว่าจะเห็นหน้ากันมาบ่ข่ากะตะไคร้บ่ตะไคร้กับใบมะกรูดบ่ใบมะกรูดกับกระเทียม คือบ่เปลี่ยนของใหม่แน่ป๋าเปลี่ยนบ่ได้แล้ว เป็นของดีคู่ครัวไทยเนาะ เครื่องเทศไทย อาหารไทยขาดบ่ได้แล้วแนวมื้อนี้พี่น้องครับผม หั่นตะไคร้คือเก่านั่นล่ะพี่น้อง หั่นให้ละเอียดฝอยๆ หั่นให้หยังป๋าหั่นอาศัยว่าตำง่ายล่ะพี่น้อง <laughs> ผู้เฒ่าแฮงบ่ดี ข้อยเห็นช่องจังหนึ่งก็เจ้าตำเหมือนหัวเลยเด้โอ้ยคนหนุ่มเขาแฮงดี ผู้เฒ่าเฮาแฮงบ่ดีก็ซอยซะก่อนมันจังตำแหลกง่ายครับ ทุบโปะลงไปนี่ก็บ่แม่นหยังดอกหัวกระเทียมพี่น้องครับ ปอกเปลือกออกตัวทุบแล้ว เอาแต่ เนื้อทางในเพิ่นนั่นล่ะเปลือกทางนอกมันกินบ่ได้ดอกพี่น้องก็รู้จักอยู่บ่หาตะบอกดอกเว้ย <laughs> เอาแต่เปลือกทางนอกล่ะพี่น้องครับผม เรียบร้อยแล้วก็เก็บไว้ใส่ครกกระเทียมใส่ลงไปตะไคร้ซอยไว้บักพริกแห้ง ใส่ลงไปแล้วก็ตำโคลก ให้เข้าๆกันให้แหลกๆทันตัวพี่น้องครับผม บ่เอาเกลือโรยก่อนจักหน่อยติป๋า แล้วแต่มักพี่น้องผู้จังหนึ่งเพิ่นก็โรยเกลือลงไปจักหน่อยเพิ่นว่ามันจังแหลกง่ายว่าซั่น แต่ว่าป๋าโปกใส่ลงไปแล้วตำยามใดก็แหลกยากส่ำเก่า <laughs> ข้อยเลยสิไปปรุงเอาดอก โขลกให้แหลกๆแล้วพี่น้องครับนะสีนั่นสีเหลืองๆน่ะสีของบัก พริกแห้งดอกมื้อนี้ได้เนื้อพูดหรือว่าซี้นพูดมาพี่น้องครับ ซี้นพูดพูดหนึ่งพูดบ่ใหญ่ดอก พูดละ เศร้า <laughs> บ้านเฮาเอิ้น พูดละเศร้า ไอ้ส่วนลาบก็สิเอาไว้ตาลาบ แต่ว่าส่วนที่เป็นเนื้อต้มนี่พี่น้องพวกกระดูกพวกเอ็นพวกไข เนื้อขาลายเพิ่นได้มาอันละนิดอันละหน่อยหรือว่าเครื่องในเพิ่น ขอบกระดอกขอบกระด้ง โพนเพิ่นหมู่นั่นล่ะ ส่วนนี้ป๋าโป๊ก เมื่อก่อนนี้ก็สิเอาไว้ถ้าต้มพี่น้องครับต้มสดน้ำเปื่อยๆ มื้อนี้สิเปลี่ยนเมนู บ่ต้มแล้วมื้อนี้ สิเอามาอบหม้อดินพี่น้องครับ เป็นอีกเมนูหนึ่ง เอามาหั่นมาซอยดีๆพวกชิ้นเศษชิ้น ไขพวกเอ็นพวก ไขต่างๆกระดูกมื้อนี่ พี่น้องกระดูกก็เอามาสับ ให้พอดีตอนซ้ำเฮาต้มนี่ละ เฮาต้มจังได๋เอาข่อยต้มหมดตอนพุ่นเด้โอ้ เอาต้มหมดตอน เอามาสับจังหน่อยกัน <laughs> สิ้นขาลังก็ได้มาเด้อพี่น้อง มึงนั่นนั่น อันนี้แห้งสิพลอยเอาเพชรยังก็พลอยดอกเพิ่นนี่ซอยจุเลยก็พลอยคือกันนี่นี่ขาลังแท้หรือว่าเนื้อขาลาย ทางภาษากลางเพิ่นเอิ้นเนื้อขาลาย เอามาซอยคือกันโอ้ยมีดก็ซะแม่นบ่เข้าเนาะ มีดก็บ่ฝนนี่ล่ะเพิ่นว่าคนย้านเมีย <laughs> ว้ายอย่ามาหาเว้า บ่แม่นดอกบ่เคยย้านจักเที่ยติ คัน ลองไปบาดมือคนเบิ่งในเพียงนั้นว่ามันบ่เข้าล่ะรวยจดโลดเด้นั่น คันเฮาไปปาดซีนปาดไขมันเป็นจังซั่นตัวมักเป็นตัว <laughs> โอ้ยอย่ามาหาแก้ตัว เออเอา ฝนอยู่ดอกเขาอยู่ดอกมีดอะพี่น้องครับ มันบ่เสียก็ลองปาดเอาบาดมือเบิ่งลวดก็บ่รวยลวด ซอยซีนซอยไข่เข้าไปแล้วพี่น้องครับอย่าไปบอกเรื่องบาดหวาดเสียวหลายมันเป็นตาย้านเนาะ หั่นแตะเนื้อตะเอ็นตะไคร้กับพ่อละละแนวอยู่แนวกินเฮานี่ มึงเนื้อได้ดีๆเสียไว้ตะก้อยเสียไว้ตะลาบเสียไว้ตะเฮ็ดให้สู้เด็กหัวเล็กเด็กน้อยกิน ก็ค่อยๆลืบออกตัวพี่น้องครับเฮาก็ลืบออกแต่ส่วนที่เป็นเอ็นเป็นไข หรือว่าส่วนใดที่ลาบบ่ได้ก้อยบ่ได้มันหยาบ เฮาก็เอามาสับ อันนี้เป็นโพนเพิ่นดอกนี่ พี่น้อง ซุมหนึ่งเอิ้นขอบกระด้งว่าซั่น เอาไปขูดออกขาวจันพานพุ่นได้ก็ลวกน้ำมัน เครื่องในก็มีนะครับพวกปอดพวก ใส่ ต่างๆเฮาก็เอามาสับใส่กันมาเลยพี่น้องครับ กระดูกอันนี้สิเป็นเล่งดอกคันแม่นหมู คันแม่นงัวเพิ่นก็สิเอิ้นกระดูกสันหลังก็บ่จัก <laughs> สับโป๊ะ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 โอ้น้ำซุปจากกระดูกออก น้ำไขกระดูกออกมานี่เพิ่มรสชาติได้คักได้แน่เด้อพี่น้องเด้อ บ่เสียลองเบิ่ง สับเรียบร้อยแล้วเอามาใส่ถาดใส่ซ้ำครับเอาเฮ็ดหยังล่ะป๋าใส่เฮ็ดหยัง เฮาสิมาปรุงรสซะก่อน ป๋าสู้ครับผมขาดบ่ได้แนวแซ่บแนวนัว เกลือจักหน่อยครับ น้ำปลาร้า ใส่ลงไปเลยพี่น้องครับผม เพิ่มความนัวความหอม นี่พริกที่เฮา ตำไว้ว่างหันครับ ล้างครกใส่น้ำเลยพี่น้องครับจังได๋เฮาก็เติมน้ำอยู่แล้ว เฮาล้างครกใส่เลยได้ประโยชน์สองอย่าง <laughs> ได้หอดพริกที่มันติดอยู่ในครก ได้น้ำใส่พอ บัดนี้ก็คนให้ พริกเขือเกลือปลาร้าละลายส่วนตัวผู้เฒ่าเพิ่นว่า กะว่าละลายเข้ากันดีแล้ว มีหยังเฮาสิใส่เฮาก็ขนมาใส่พี่น้องสูตรไผสูตรมันดอกผู้ใดก็เฮ็ดได้ตัวแนวกินเอาแซ่บปากเจ้าของ ป๋าโปกใส่ใบกะเพราครับ ข่อยมักหอมใบกะเพราตัดเข้า ได้หมดเด้อพี่น้องครับซะมันดีหลาย ไม่ วิเศษเด้ใบกะเพรานี่เขาเจ้าว่าบางประเทศนี่เขาเจ้าปลูกไว้หน้าบ้านยามมื้อเช้านี่ฟ้อนอ้อมพุ่นแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ครับพระเอกของเฮาหม้อดินพี่น้องเฮาก็เอามาตักใส่หม้อดินเทใส่หม้อดินเลยนะครับ หม้อดินนี่เพิ่นให้ความร้อนสูงเลยพี่น้อง อบ แล้วก็เฮ็ดให้เปื่อยง่าย ที่สำคัญ หอม หอมกินดินกินหม้อนี่ละโอ้แซ่บคักอีหลีพี่น้องครับป๋าโป๊กเฮ็ดแล้วติดใจจังว่ายามใดก็มีแต่หม้อดินหม้อดินสู่พี่น้องเบิ่งสู่พี่น้องซิม บ่เชื่อไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องหอมกับรสชาตินี่แซ่บ ปิดฝาครับ ปิดฝาแล้วเฮ็ดหยังจังใดล่ะป๋า ยกขึ้นตั้งไฟอย่างเดียว แต่ว่าไฟบ่ทันดังอยู่พี่น้องครับบ่มีคนดังไฟให้ เอาคาหม้อไว้หั่นละ ถือว่าเป็นการหมัก ดังไฟก็บ่ยากหรอกพี่น้อง เอาถ่านขึ้นปิ้งไฟขางไฟโลดกะว่าถ่านแดงติดไฟว่าซั่นเฮาก็มาใส่เตาพัดลมเป่าขึ้นจักหน่อยกะว่า ถ่านหงถ่านกล้าแล้วเฮาก็ยกหม้อขึ้นตั้งเอาปะ บัดนี้ให้เจ้าเป็นคน เฝ้าหม้อเด้อ ว้าย เฝ้าหม้อก็เปิดไฟบ่ได้ติเป็นหยังคือมาเฮ็ดอึมครึมอึมครึมจังซี่ ยามมื้อคืนข่อยก็ย้านอยู่เด้ เปิดไฟในเปียง นี่ล่ะมันจังได้บรรยากาศ คันเฝ้าหม้อนั่งเฝ้าหม้อดิน ต้องให้แสงพอสลัวสลัวจังซี่ มันมีผลกับความแซ่บของ เนื้ออบหม้อดินอยู่บ่ มีผลล่ะเนาะ นั่น <laughs> ว้ายเท่าได้ยังมืดไปนะบัดนี้จังไฟแดงพ่อพุ่มพูนี่บัดนี้โอ้ยข่อยก็คิดพ่อตะเขาเจ้าเฮ็ดอันนั้นต้นแล้ว มีหม้อดินพร้อมเนาะพี่น้องครับเปิดไฟเถิดมันบ่แซ่บลื่นกันปานใดดอก อย่ามาหาเฮ็ดเหรียญเฮ็ดหัวอะไรเถอะเว้ย เออ แจ้งแจ้งจังสีมันหูหูแจ้งตาใส เฮ็ดแนวกินกับบ่ใหม่หม้อเด้พุ่นน่ะเปิดออกแล้วพุ่น ใกล้สิ เดือดแล้วตอนนั้นเริ่มอายทวนทวนหม้อเริ่มฮ้อนแล้วเอาปิดฝาไว้อีกจังหน่อย ถ้าจะเข้าทานห้องห้องกากาจังสิ บุ้ยเดือดดีคักล่ะพี่น้องครับผม เอา <laughs> อย่ามาหาหยอกผู้เฒ่าตัวเว้ย เนาะ เปิดแจ้งแจ้งหูแจ้งตาใสโลดนั่งกินนั่งอยู่นำกันนี่ล่ะ อย่ามาหาเฮ็ดมืดอึมครึมอึมครึมจังซี่หมามาคาบนี่บ่เห็นได้นี่มันมืดหลาย เนาะพี่น้องว่าบ่ เฮ็ดให้กินเป็นน้ำจมให้พี่น้องฟังไปพร้อมล่ะพี่น้องครับผมเว้านัวหัวมวนเว้ามวนส่วนหัว สุกแล้วล่ะสุกยามใดสุกตอนนี้ล่ะ ยกหม้อออกมา ให้พี่น้องแย่งเบิ่งจังหน่อยใส่ละก็เททนตัวพี่น้องครับ เทใส่ถาดใส่ซ้ำ ว่าอันใดงามมักอันใดก็มาเทใส่รถมื้อนี้ป๋าโป๊กมักอันนี้ล่ะอยู่ใกล้มือเทโจกลงไปรถพี่น้องครับอุ้ยอายหวนหวน หอมคักบ่พี่น้องครับ บ่ถือกินแล้วอยู่คนละทีม ไอ้ก็ตามไปเพราะเป็นพิธีกันอยากหอมก็เฮ็ดกินเบิ่งคือป๋าโป๊กเด้อว่าซั่นก็มาหามายามป๋าโป๊กสิเฮ็ดสู่กินแซ่บๆนำกันล่ะพี่น้องครับผมเบิ่งแน่ เปื่อยดีซะเด้นี่บ่แม่นข่อยตั๋วเด้อคันบ่เชื่อก็มาซิมนำข่อยโลด ใส่เวลาบ่โดนดอกหม้อดินเพิ่นฮ้อนเพิ่นระอุทางในอุ้ยพี่น้องซ้ำบ่นำ รสชาตินี่ปวดแล้วน้ำจากไขกระดูกน้ำเอ็นน้ำไข น้ำนัวในเนื้อเพิ่นทึ่งที่เฮาปรุงเติมลงไปบ่ว่าสิเป็นปลาสู้เกลือปลาล่า ร่วมผสมกันเข้าไปเพิ่นเอิ้นว่า นัว ภาษากลางก็สิว่าจังไดล่ะภาษากลางก็สิเอิ้นว่ากลมกล่อม เบ้ย อูมามิว่าซั่นบ่เพิ่นว่า สิเอิ้นว่าจังได๋ก็แซ่บก็นัวคือเก่าล่ะพี่น้องครับผม ว่าแต่ได้มากินว่าแต่ได้มาชิมนำกัน มาเด้อพี่น้องเด้อ แล้วล่ะบ่นี่ ก็บ่ทันแล้วปานใดล่ะแต่ว่าเอาให้พี่น้อง เบิ่งให้พี่น้องแย่ง ต่างได้เอื้นกันต่างได้ทากันผู้จังนึงมาบ่ทันฮอดผู้จังนึงหนึ่งเขาอยู่ได้กองเขาฮ้อนๆพายมาเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดมีแนวแก้ สิให้กินก้อนหมู่ <laughs> เป็นกับข้าวก็ดี เป็นกับแกล้มก็แซ่บสุดเท่านั้นล่ะพี่น้องครับผมเบิ่งแหน่ บ่อยากเว้าหลายใหญ่ห่าง ให้พี่น้องมาฮอดก็สิเฮ็ดสู่กินโลด แต่ว่าที่สำคัญพี่น้องครับ ก่อนที่กินก่อนที่ชิมเฮาอย่าลืมเด้อซอยบักกรูดเป็นฝอยๆจักหน่อย แล้วก็เอามาโรยหน้าจักหน่อยครับพี่น้องเพื่อความสวยงาม ก็บ่แม่นเพื่อความสวยงามดอก ความสวยงามก็ได้อยู่ ความเป็นตากินเป็นตาแซ่บก็ได้ที่สำคัญได้ความหอมพร้อมเด้พี่น้องครับ